มือกอดอกไว้ก่อน น้องเนมกับ
แก้ไข
พี่แก้มใส เป็นหัวหน้าห้องใช่ไหมคะ ทำความเคารพค่ะ หนึ่ง สอง สาม
นักเรียนทำความเคารพ
สวัสดีค่ะคุณครู
ดี ครับคุณครู
สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้ครูนาจะมาสอนอะไร อยากรู้ไหมคะ
อย่าลูก
ตานี่ยายครูนาแฮโซหรอมี ตาโพคีโพคา ใช่ตาโพคีโพคาครับ สัตว์โลกน่ารัก แต่ว่าวันนี้สัตว์โลกที่ครูนาจะมาสอนเนี่ย มันคืออะไรอยากรู้ไหมคะ มันจะไม่คือสัตว์โลกทั้งหมด ครูนาจะมาสอนสัตว์ที่เด็กๆรู้จักก่อน แต่จริงๆแล้วอะ
ผมรู้จักจระเข้กับงู
อะไรนะคะ
รู้จักจระเข้กับงู
จระเข้กับงูใช่ อ๋อ หนูรู้จักสองอย่างใช่ไหมคะ ครูนาจะบอกชนิดของสัตว์
เดี๋ยว ไปแล้วงูค่ะเราได้เห็นแล้วงูที่บ้าน
ผมก็ได้เห็นงูที่บ้าน
อ๋อ ครับผม ฟังครูนาก่อนนะ
เย็นเย็น
สัตว์มีอะไรบ้างมีสัตว์ปีก
เย็นเย็น เย็นเย็น
นก
ที่บ้าน
สัตว์ปีกมีอะไร สัตว์ปีกมีอะไรบ้าง
นกอินทรี
อะไรนะคะ
นกอินทรี
นกอินทรี เมมาเลอยูเซเนโอกะหลอมีเจ
นกอินทรี
นกแก้ว
โทยูเซเจ
บินได้
บินได้
โทบินได้
ไก่ก็บินได้
อะไรบินได้อีกลูก
ไก่
ไก่ อะไรบินได้อีกกะลอมิโด
หมาป่า
หมาป่าบินไม่ได้ลูก เอาที่บินได้ก่อน
จุยจุยจุย
อ๋อกวาง กวาง กวาง
ค้างคาว
ค้างคาว
ผมมีค้างคาวของเล่น
สัตว์ปีกมีเยอะแยะมากมายเลย
ผมมีค้างคาวของเล่นในกระเป๋า
ครับ
ผมมีค้างคาวของเล่นในกระเป๋า
ชีครับ บลา บลา บลาโอ บลาโอ โทโอ คลอมิโด
อินทรี
โจกาเป คลอมิโด
อินทรี
นกอินทรีก็ใช่ลูก ทีนี้นะ
เก็บ
สัตว์ปีก สัตว์ปีก สัตว์บกมีอะไรอีก เอาโอละโพโพคลอมิเจ
เสือสิงโต
โต
จระเข้
ชุย โท
นั่น
กระเซกระชอ โอละโพโพหลอปลอ แหม
แล้วก็หมา
ม้าวัวควาย อะไรอีกกวาง
หมาป่า หมา
กระต่าย อะไรอีกลูก
เออเออเออ
แคโกเซอร์เจมีแคโกเซอร์ เมบี อันนี้ในประกบไปได้เลย สัตว์บก เขาเรียกว่าสัตว์บกนะคะ ที่เราเรียนตะกี้มี
สัตว์น้ำอ่ะ
สัตว์น้ำ ใช่ ต่อไปสัตว์น้ำก็ได้ สัตว์น้ำมีอะไรบ้างลูก
จระเข้ ปลาโลมา
ปลาโลมา ปลาฉลาม
ปลาวาฬ
อะไรอีก
จระเข้
ปลาวาฬ
จระเข้จระเข้ผมพูดที่แล้ว
ฟังฝั่งนี้บ้าง เพื่อนๆเงียบก่อน เงียบก่อน
มา
อ่ะเดี๋ยวคุณนาถามฝั่งนี้นะ ฝั่งนี้ให้เงียบก่อนนะ บุ้งกะหลอโอเลทีกลาเจ
จระเข้
หญ้าโพ
จระเข้ไปแล้ว
จระเข้
หญ้าโพปลาลูกจระเข้เนี่ยเป็นสัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำแต่เดี๋ยวเราจะไปเรียนอีกอันหนึ่งแต่ว่าตอนนี้เราเอาสัตว์น้ำก่อนมีอะไรอีกม้าน้ำใช่ไหม
เวลาพ่อจะใช้เชียร์กันหน้าเธอ
ม้าน้ำใช่อะไรอีก
ลามูแถว
ปลาหมึก ปลาหมึก
จะเอ๊ะว่าจะเอ๊ะ
ปลาหมึกเนี่ย ปากกยอโกไว้จะหล่อนจะเนี่ย
ปลาเค็
ปากยอโกไว้เลยปลาหมึกเนี่ยหรอ
ปลาหมึก
โอเค ต่อไป
ปลา
สัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำมีอะไรบ้าง
ปลาเค็ม จระเข้
จระเข้แล้วก็อะไรอีก
ต
กบ
ลาปลาเค็ม
ปลาเค็มไม่ใช่ลูกปลาเค็มปลาทะเลอยู่ในน้ำอะไรอีกลูกที่เป็นสัตว์บก
ปลาทะเล
เต่าไหมคะเต่า
เต่า
ปู
ไม่ใช่เต่าเป็นครึ่งบกครึ่งน้ำ
หอย อะไรนะคะ
เต่าเป็นครึ่งบกครึ่งน้ำ
ค่ะตอนนี้ครูนากำลังครึ่งบกครึ่งน้ำแล้วลูก โอเคไหมคะ ฟังนะ ที่ครูนาสอนเมื่อกี้เป็นแค่บางส่วนเท่านั้นนะลูกแต่จริงๆแล้วน่ะ สัตว์มันมีเยอะแยะมากมายสัตว์ปีกสัตว์บกสัตว์น้ำสัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำแต่ว่าวันนี้ครูนาจะสอนเรื่องสัตว์ที่เด็กๆรู้จักพร้อมหรือยัง
พร้อมแล้วพร้อมแล้ว
แต่ก่อนที่จะเข้าสู่เนื้อหา นั่งตัวตรงๆก่อนที่จะเข้าเนื้อหาครูนาจะพาท่องเจ้าลิง
ไหน พ่อ
5ตัว
ลิงห้าตัว
เจ้าลิง5ตัวใครเคยท่องแล้วบ้าง
พอเรียน
ให้เด็กๆเอามือกอดอก นั่งตัวตรงตรงนั่งตัวตรงตรง ตรงหรือยังคะ
ลงแล้วจ้า
ชดาตรงหรือยังคะ
ลงแล้วค่ะ ลงแล้ว
ไม่ตรงค่ะหนูเอาเท้าชิดนั่งขัดสมาธิเลย ชี้ครับ
ครับ
พี่หวัง นั่งตัวตรงตรงนั่งตัวตรงตรงพร้อมหรือยังคะ
พร้อมแล้วค่ะ
ตรงหรือยังจ๊ะ
พร้อมแล้วจ้า
เอามือกอดอก ครูนาจะพาท่องเจ้าลิง 5 ตัว
ผู้ค้ามาบอกคนนั้นอ่ะ
เป็นเวอร์ชั่นภาษากะเหรี่ยงก่อนนะ เป็นภาษาถิ่นของเราก่อนโอเคไหมเอามือขึ้นมาอย่างนี้ ชี้ครับ เอามือขึ้นมานี่เจ้าลิงกระโดด ตาอือตาอือนะ5ก่อนนะ5นะแย่เดื ตาอือแยดือ ตาอือแย่ดือตาเควตาเควเลอลอมีเมวีอาลอเตอาโคซุยลอปรอยืออาโมโทเฮตาระมาเมเคลเลอมาเมเคลตาระแต่แวตาเควเลอลอมีตาเก อ่ะ เจ้าลิง5ตัว ตกเตียงไป1ตาอือแย่ดือรอเตตะดือโอกี่แปดือรอ
สี่
สี่ดือตะดือคีเซอลุยดืออ่ะเร็วๆเลยนะ เจ้าลิง4ตัวกระโดดกระโดดอยู่บนเตียง เจ้าลิงตกเตียงหัวแตกเลือดไหล คุณแม่รีบโทรศัพท์หาคุณหมอเร็วไว คุณหมอบอกว่าห้ามกระโดดบนเตียง ตาอือลุยดือ
เหลือสาม
สาม
เหลือ3อ่ะลบไป1เหลือ3ต่อไปเวอร์ชั่นภาษากะเหรี่ยงนะ
สี่สาม สองสาม
ตาอือเซอดือเซอดือโอกิเซอดือ3ตัวตาอือเซอดือตะเควตะเควเลอลอมีเมวีอาลอเตอาโคซุยลอปรอยืออาโมโทเฮตาระมาเมเคลเลอมาเมเคลตาระแต่แวตะเควเลอลอมีตาเก ตาอือเซอดือ
เหลือ
เหลือ2ตัว
เหลือสองตัว
เอาโอกี่คีดือคีดือเอาเซอดือลอเต็นดือโอกี่เซอโอกี่คีดือ3ตัวตกเตียงไป1เหลือ2ตัว ต่อไปเวอร์ชั่นภาษา ไทย เจ้าลิง2ตัวกระโดดกระโดดอยู่บนเตียง เจ้าลิงตกเตียงหัวแตกเลือดไหล คุณแม่รีบโทรศัพท์หาคุณหมอเร็วไว คุณหมอบอกว่าห้ามกระโดดบนเตียง
บนเตียง
เจ้าลิง2ตัว
เหลือแค่หนึ่ง
ตกเตียงไป1เหลือ
หนึ่ง
แต่อือคีดือเราเตะดือกี่แปดือ
ดื้อ
มาโปโลซาคีโจทอจือชาใจอี อ่ะยกนิ้วก้อยขึ้นมาอ่ะพร้อมอ่ะแบมือ เจ้าลิง1ตัวกระโดดกระโดดอยู่บนเตียง เจ้าลิงตกเตียงหัวแตกเลือดไหล คุณแม่รีบโทรศัพท์หาคุณหมอเร็วไว คุณหมอบอกว่าห้ามกระโดดบนเตียง
บนเตียง
ตบมือให้ตัวเอง ครูนาจะพานับอีกรอบหนึ่ง ทีนี้จะเอาเงินให้คนละ5บาท คนไหนอยากจะได้เงิน5บาท ตอนนี้เอาเงินทิปไปก่อนนะอ่ะแบมือ5บาท5บาท5บาท
ของเล่นเหรอ
5บาท5บาท5 5 5บาทอ่ะ5บาท5บาท5 5 5 5 บาท 5 บาท 5 5 5พร้อมไหมคะ
ครับคุณทำของปลอมหรือว่าคุณทำของจริงครับเอาของปลอมหรือเอา
เอาเงินทิปไปก่อน แล้วเดี๋ยววันหลังเดี๋ยวคุณนาเอาเงินจริงให้ โอเคไหมคะ
โอเค
Are you ready?
เย้
โอเค อ่ะนะพร้อมนะ
จะเปิดผมดังก่อน
เอามือขึ้นมาอย่างนี้ 5 บาทเหมือนกัน เมื่อกี้ก็เจ้าลิง 5 ตัว ตอนนี้ก็มีเงิน 5 บาท ฉันมีเงิน 5 บาท ไปตลาดไปซื้ออะไรดี
ซื้อขนม
ไปซื้อขนมมา ซื้อไป 1 บาทแล้วนะ ซื้อไป 1 บาทแล้วนะ เหลือเงินตรามีค่าเท่าไหร่
สี่
มีเงิน 5 บาท ซื้อไป 1 เหลือเท่าไหร่
สี่
โมโกบะแลปุยอโกบะเจียวแย่บะบะแลปุยอตะบะโอกิลุยบะ พร้อม
พร้อม
ไปตลาดจะไปซื้ออะไรดี
ไปซื้อขนมก่อนไปซื้อกันไอติม
ไอติมนะ ไอติมนะ อ่ะเหลือ 4 บาทนะ ฉันมีเงิน 4 บาท ไปตลาดไปซื้อไอติมมา ซื้อไป 1 บาทแล้วนะ ซื้อไป 1 บาทแล้วนะ เหลือเงินตรามีค่าเท่าไหร่ 4 บาท ซื้อไป 1 เหลือ
ไอติมสาม
3 บาท อ่ะพร้อมไปตลาดต่อไปซื้ออะไรดีผักบุ้งไปซื้ออะไรดี
ไปซื้อลำไย เค้กลำไยเค้ก
ซื้อลำไย ฉันมีเงิน 3 บาท ไปตลาดไปซื้อไอ อะไรนะ
ไอติมลำไย
ลำไย ฉันมีเงิน 3 บาท ไปตลาดไปซื้อลำไยมา ซื้อไป 1 บาทแล้วนะ ซื้อไป 1 บาทแล้วนะ เหลือเงินตรามีค่าเท่าไหร่ 3 บาทซื้อไป 1 บาทเหลือ
สอง
2 บาท เจเซอร์บะเจียวอีเซอร์บะเวตะบะโอกิคีบะ และเปียกันเราไปโดดพี่กิง
พิซซ่าขนมเค้ก
อ่ะไปซื้อขนมเค้กและเปียเอาขนมเค้กเนาะ
เดี๋ยวขนม
ฉันมีเงิน 2 บาท ไปตลาดไปซื้อขนมเค้กมา
อันนี้เอา
ซื้อไป 1 บาทแล้วนะ ซื้อไป
ซื้อไป
1 บาทแล้วนะ เหลือเงินตรามีค่าเท่าไหร่ 2 บาทซื้อไป 1 เหลือ
หนึ่งบาทซื้อเค้กซื้อเค้กซื้อเค้ก
1 บาท รอบสุดท้ายซื้ออะไร
เค้ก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 
ซื้อเค้กไป
เค้ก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 
อ่ะทุกคนเงียบ
พิซซ่า
ครูนาขอถาม
10 บาท
อ่ะพี่ละตาหนูจะไปซื้ออะไรลูก
ไอติม
อ๋อ จะไปซื้อไอติมอีกรอบหนึ่งได้ ไม่เป็นไรซื้อซ้ำได้
ผมอยากไปซื้อเค้ก
อ่ะซื้อเค้กด้วยฉัน
ผมก็ไปซื้อพิซซ่า
อ่ะได้ซื้อพิซซ่าก็ได้ซื้อเค้กก็ได้
ไอ้เบอร์เกอร์
เพราะว่าเรามีเงินคนละ 5 บาท แต่ว่าเมื่อตะกี้เราซื้อของไปแล้ว ตอนนี้เราเหลือ 1 บาท อ่ะทุกคนจะไปซื้ออะไรพูดในใจเลยนะลูก
ผมซื้อเค้กผมซื้อเค้ก
อ่ะ
เค้กเค้กเค้ก
ไปหรือยัง Are you ready? อ่ ฉันมีเงิน1 บาทไปตลาดไปซื้ออะไรดีนะ
เค้ก
ไปซื้อตามที่เด็กๆไปครูนาไปซื้อผักกาดนะลูกโอเค
ผมไปซื้อเค้ก
ไปซื้อผักกาดมา ซื้อไป1 บาทแล้วนะ ซื้อไป1 บาทแล้วนะเหลือเงินตรามีค่าเท่าไหร่มีเงิน1 บาทซื้อไป1เหลือ
โอ้เหลือ0 บาทแต่ของผมเหลือ5 บาทอีก1 บาท
เราไปตลาดเรามีเงิน5 บาทเราไปซื้อของแต่ละรอบแต่ละรอบตอนนี้เราเหลือเงิน
ผมไปซื้อเค้กกันดีกว่า 0
0 บาทนั่งตัวตรงๆนั่งตัวตรงๆเอามือกอดอกแล้วหลับตาแป๊บหนึ่ง หลับตาแป๊บหนึ่งนะ เอ๊ะเด็กดีไม่ดื้อเด็กดื้อโดน เด็กดื้อ เบื่อร้องเพลงหรือยังคะ
ยัง
เบื่อหรือยังไม่เบื่ออะเอาจริง
ผมเบื่อแล้ว
เบื่อ
ผมเบื่อแล้ว
ๆจะไปทำใบงานหรือยัง
ยังไม่สามี
เบื่อแล้ว
โอเคเดี๋ยวครูนาจะพาไปทำใบงานอีกเพลงหนึ่งอีกหนึ่งคำคล้องจอง แบมือแล้วกำแบมือแล้วกำตบให้ดัง ตบให้ดัง ยื่นมือข้างซ้ายออกไปยื่นมือข้างขวาออกไปแล้วเราสะบัดแรงๆสะบัดแรงๆสะบัด แล้วเราก็เล่นฮุกกี้ฮุกกี้แล้วเราสบายใจ
ไม่ได้
ครูนายังไม่สบายใจลูกครูนาขออีกเพลงหนึ่ง โอเคไหม
โอ้ย
เพลงนี้ไก่น้อยไหม
ไม่
ปลเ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 ลค่ะเสอไก่น้อยไหมคะ
ครับ
เอาใหม่ถามอีกที เด็กๆต่อไปครูนาจะพาท่องคำคล้องจองไก่น้อยพร้อมไหมคะ ไก่น้อยนะไก่น้อยกระตากกระตากอะไรดีลิงน้อยอยากกระตากเหมือนไก่ เพื่อนเพื่อนหัวเราะชอบใจ เพื่อนเพื่อนหัวเราะชอบใจร้องไม่เหมือนไก่เจี๊ยกตักเจี๊ยกตัก เริ่มแล้วนะต่อไปอะไรดี ต่อไปหมูไหม หมูเนาะ อ๋อไม่ตีกันลูกไม่ตีกันนะรักกันอ่ะพี่ลุกขึ้นอ่ะลุกขึ้น อ่ะรักกันกอดกันก่อนกอดกันก่อนพี่ชี้ เดี๋ยวก่อนนะอ่ะขอโทษครับก่อนขอโทษครับรักกันนะลูกกอดกันกอดกันหน่อยกอดกันหน่อย อ่ะลุกขึ้นก่อนลุกขึ้นก่อนอ่ะกอดกันกอดกันอ่ะไม่โกรธกันนะไม่โกรธกันนะอ่ะกอดกอดกอดอ่ะคุณนาก็กอดด้วยลูก ไม่ตีกันนะรักกันนะลูกอ่ะนั่งลงค่ะ เมื่อกี้หมูใช่ไหมคะ ไก่น้อยกระตากกระตากหมูน้อยอยากกระ ตักเหมือนไก่ เพื่อนเพื่อนหัวเราะชอบใจ เพื่อนเพื่อนหัวเราะชอบใจ ร้องไม่เหมือนไก่อุดตักอุดตัก พี่ชีหนูไม่น่ารักแล้วนะลูก พี่ต้าวินต้า
กินตา
ทั้งหมดนั่งแล้วเอามือกอดอกแล้วก็หลับตา หลับตานะ คุณนาหลับตาแล้วค่ะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนไม่หลับตา
โดนตี
ไม่โดนตีค่ะ ครูนาจะไปให้ไปอยู่ในมุมใดมุมหนึ่ง พี่เนมเคยไปไหม
เคย
เคยเพื่อนๆหลับตา
ใครไปอยู่
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
เพื่อนๆหลับตานะคะ ลืมตา เย้ ครูนามีใบงานมาให้เด็กๆทำ กิจกรรมนี้คืออะไร ให้เด็กๆระบายสีให้สวยงามแล้วเดี๋ยวเราจะตัดปีกผีเสื้อ ไปส่องกับต้นไม้ใบหญ้าวิวสวยๆนะลูก ใบงานนี้ครูนาให้ทำอะไรครูนาเมื่อมากะลอมี ระบายสีแม่มีเก๋ๆครูนาเมื่อมากะลอ รี
ระบายสีสีแดงหรือว่าสี
อดี
เขียวก็ได้
รียาดีแม่มีเก๋ๆแค่อุปกรณ์ซองใจลูกอะไรซองใจเลเซลาบาอูดูซิว่าผีเสื้อเราจะเป็นรูปอะไรโอเคไหมคะ
ไม่ต้องตัดตัวเป็นใช่ไหม
อะไรนะลูก
ต้องตัดปีกมัน
เดี๋ยวคุณนาตัดให้หนูแค่ระบายสีแต่ตัวให้สวยงาม
ให้ผมตัดเด็กนะ
เด็กๆยืนขึ้นจับมือเป็นวงกลม ยืนขึ้นจับมือเป็นวงกลม ยืนขึ้นเร็ว รอฉันรอเธออยู่แต่ไม่รู้เธออยู่หนใด เธอจะมาเธอจะมาเมื่อไร เธอจะมาเธอจะมาเมื่อไรนัดกันไว้ทำไมไม่มาฉันเป็นห่วงฉันเป็นห่วงตัวเธออย่าให้เก้อชะเง้อคอยหา นัดไว้ทำไมไม่มา นัดไว้ทำไมไม่มาโอ้เธอจ้าอย่าช้าเร็วหน่อยรีบหน่อยรีบหน่อยรีบหน่อยเร่งหน่อยเร่งหน่อยเร่งหน่อย เด็กๆนอนลงไปเลยค่ะนอนลงไปเลยเดี๋ยวคุณนามีใบงานให้ นอนนอนดีๆครับ ถอยออกมาหน่อยครับคนไหนที่ระบายสีไม่ได้ถอยออกมานะคะ ครูนาจะแจกใบงานก่อนเดี๋ยวครูนาค่อยแจกสีนะลูก ค่ะ ต้องนอนลงนะคะคนไหนไม่นอนลงครูนาไม่มีสีให้นะลูกพี่หวังไปนอนก่อน ครูตลอดเม็ดเช่นรออะไรครูนาให้รอใบงานเปล่า ชี้ขยับมาครับชี้ขยับออกมาโยชิไม่ได้ โยชิครูนาไม่ให้ชี้ขยับมาค่ะ โยชิพี่หวังขยับออกมา พี่หวังขยับออกมา
ยัง
ใครยังไม่ได้ลูก
ไม่ได้ครับ
ไม่เสียงดังค่ะไม่เสียงดัง
กูก็ตีทำไม กูก็ทำไมไม่ให้โยชิด้วย
เพราะว่าโยชิไม่ถอยหลังให้ครูนาลูก ชี้ค่ะถอยหลังลูกโฟนถอยไปเลยโฟนถอยหลังไปเลยค่ะ ครูนาขออยู่ตรงกลางนะลูกเด็กๆถอยหลังเด็กๆถอยหลัง
ว่าโยชิถอยหลังแล้วครับ
อายุ ผักบุ้งยังไม่ได้ผักบุ้งยังไม่ได้
ด้วยครับ
ใครลูก ทีเยครับ
ครับ
หน้าครูนาอ๋อใครอ๋อนี่ยังไม่ได้นะลูก คนไหนยังไม่ได้ให้ยกมือ เอาเลยแล้ววะแล้วเราเหรอ หน้าครูนา หน้าครูนาประจอสีตะกองในเมอเซอร์ค่ะหอ สีหนึ่งกล่องใช้3คน หนูใช้3คนโบเวก หนูใช้3คนนี่นะใช้3คนนี่นะพี่เนมาใช้ฝั่งนี้ลูก พี่เนมาใช้กับก๊อตนี พี่ฟ้าพี่ฟ้าใส่ขยับมาลูก หนูใช้3คนแล้วหนูก็ใช้3คน อ้าวระบายสีเลยค่ะ
สีแดงดีกว่า
ใช่ใช่ หนูเทเลยค่ะหนูระบายสีเลยเดี๋ยวก่อนนะ แล้วเดี๋ยวหนูเก็บสีให้เรียบร้อยนะลูก เทเลยเทเลย โอเค พี่คุณอาไปหน่อยลูก ไปหน่อยนะคะ
สีเหลือง สีเหลืองตู้
ไม่บ้าแต่ถ้าเสร็จโดโดบัสเซอร์บา ระบายเนี่ยมุกแล้วมาเดียวล่าเนี่ยระบายได้เย่ ล่าเนี่ยเพียปีกเนี่ย แค่คุณนายกะหรี่ซื้อ ใช่ปีกไม่ต้องระบายก็ได้ลูกเดี๋ยวครูนาจะตัดแล้วเดี๋ยวเราจะไปส่องกับต้นไม้ไงลูก ระบายค่ะ เห็นไหมไม่เป็นไรเห็น ไหมตอนครูนาอ่านคำอธิบายหนูไม่ตั้งใจฟัง
ผมไม่
ทีนี้หนูก็ไม่รู้ว่าคำอธิบายของครูนามันหมายถึงอะไรบ้าง
เบอร์นั่นแหละ
ระบายเลยค่ะ เดี๋ยวครูนาจะตัดให้เด็ก
ผมว่าลองดูนะพัดอ่ะ
ๆ ค่ะ คนไหนลูก อ๋อบาระบายฮอวา เก่งมากเลยค่ะ เอานะ
กูก็เสร็จแล้ว
ครับเอาเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะลูก
ผมอยากระบาย ได้กี่ที ไม่ได้เอ็นหรอ
เป็นใบอะไรลูก ไหนของพี่เนมเป็นยังไงลูกขอดูหน่อยครับ
ต้องฉีกเลย
พี่เนมจะเอาตรงไหนลูกไหนคุณนาดูหน่อย โอ้ พี่เนมดูตรงนี้ไหมลูกเนี่ยสีชมพูเนี่ยคุณนาว่าน่ารักดีเอามาดิ เอามาก่อน เอาตรงนี้สิ อร่อยแค่ไหน
อร่อยมากๆฉันเธอถ่ายรูป
อร่อยมากๆค่ะอร่อยมากๆ พรุ่งนี้หนูต้องมาโรงเรียนอีกนะคะ
ไม่มาครับ
ทำไมลูก วันนี้อิ่มหรือยัง
ไม่ได้ดูแล้ว
อิ่มแล้ว อิ่มแล้ว กินเยอะๆเลยค่ะ
เราจะดูโลกนะคะอย่างไรนี่